โอเคครับ สวัสดีครับนะฮะ วันนี้ผมอาจารย์โดนะครับ มาเจอกับคลิปสอนกีตาร์ของผมอีกแล้ว ในคลิปใหม่นี้นะครับ ผมจะสอนเรื่องอะไร ผมจะสอนเรื่องการตีคอร์ดเหมือนเดิม โอ้แต่ตีคอร์ดในจังหวะตอนขึ้นต้นแบบนี้ที่ผมเล่นให้ดูนะฮะอ่าจังหวะแบบนี้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเล่นได้ หรือบางคนเล่นแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจมันจริงๆนะครับนะฮะเตียนตีคอร์ดลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะแบบจังหวะ medium ปานกลางปานกลางนิดนิดนิดหนึ่งนะครับ ใช้กับเพลงประมาณไหนอะบางเพลงอะสมมติว่า I just wanna เป็นแฟน you ได้บอได้บออะไรอย่างเงี้ยครับ โยกเนิบเนิบโยกเนิบเนิบสบายสบายชิวๆนะครับ ไม่แบบเป็นเพลงเร็วจัดๆ หรือว่าเป็นเพลงช้าเกินเกินไป เพลงโยกโยกฟังสบายๆ ตามร้านเหล้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะ เพลงเมื่อกี้เห็นไหมเพลงของคุณสิงโตนำโชคอย่างเงี้ยนะครับ ก็เล่นได้นะครับ เพลงสไตล์อย่างนี้คิดว่าหลายคนอาจจะเคยฟังกันมาบ้างแล้วนะครับนะฮะโอเคนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการตีคอร์ดแบบนี้ที่ผมใช้บ่อยๆ ในการเล่นกลางคืนเล่นร้านเหล้าเนี่ยครับโอเค เรามาลองดูกันเลยนะครับ วิธีการตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างจากคอร์ดง่ายๆก่อนก็คือ C A minor D minor แล้วก็ G คงไม่ต้องบอกว่าจับยังไงนะฮะ คิดว่าคงจะจับกันได้อยู่แล้วล่ะนะฮะโอเค ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าวิธีการตีคอร์ดจะยังไง ผมจะแบ่งเป็น step step ไปนะครับ เรามาดู step แรกกันก่อนนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่ามือขวาเนี่ยดีดเป็น pattern ยังไงกันบ้าง โอเค มาดู step แรกกันนะครับ สมมติผมยกตัวอย่างคอร์ด C ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ฝึกนี้ให้ได้ก่อนนะ ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง สมมติ A minor ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ปากท่องไป ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง อ่า แล้วก็ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง เห็นไหมครับ ฝึกบ่อยๆ ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ปากท่องท่องตามไปด้วยนะ ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แล้วก็ลง ลงขึ้นลงขึ้ ขึ้นขึ้นขึ้นลง เนี่ยครับคุณฝึกอย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่า คุณจะได้จำ pattern มือขวาได้นะ นะครับแล้วก็ฝึกจนจำได้จนไม่ต้องท่องแล้วนะครับโอเคนี่คือ step แรกฝึกกันก่อนให้ได้คราวนี้มาดู step สองนะครับปึ้ง step สองมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นป่ะทีนี้มันเหมือนกับว่ามันมีเสียงบอร์ดด้วยอ่านึกออกไหมครับแบบ step เนี้ยนะครับผมจะให้คุณทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันจะมีคำอยู่สองคำที่ผมอยากให้คุณเข้าใจคือ โน้ตเป็นหรือคอร์ดเป็นก็ได้นะครับและคอร์ดตาย เสียงจะบอดอย่างนี้เห็นไหม อ่า โน้ตเป็นโน้ตตาย คือเสียงบอดนะครับโน้ตเป็นคือเสียงมีเสียงกังวานกดให้มันมีเสียงอย่างนี้โน้ตตายคือเสียงบอด ทีนี้โน้ตเป็นเนี่ยผมว่าคุณคงรู้อยู่แล้วว่ามันทำยังไงก็คือกด กดไปแล้วให้มันมีเสียงนั่นแหละฮะพูดง่ายๆทีนี้โน้ตตายนะครับ ภาษาอังกฤษก็อาจจะเรียกว่า ghost note นะฮะ ghost note เนี่ยนะครับก็คือจะทำยังไงนะครับก็คือเราจะต้องเหมือนเราจับคอร์ด C อยู่ใช่ไหม โน้ตเป็นแล้วที่ว่าเป็นโน้ตตายเนี่ยคุณอาจจะต้องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แบนมือลงไปให้เสียงมันให้ให้ให้อะไร ให้ แต่ว่าไม่ต้องกดแรงๆนะครับกดไปแค่พอให้สัมผัสกับสายและให้เสียงมัน แตะกับสายและเสียงมันบอดเนี่ย อ่าโน้ตเป็น แล้วก็พลิกมือ โน้ตตายเห็นปะทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกบางคนไม่ต้องไปแปะยกขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วยกออกมาทั้งหมดนะครับสมมติเราจับคอร์ด C อยู่เราแค่พลิกมือนิดเดียวมันก็จะเป็นโน้ตตายแล้วทันที เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะเป็นโน้ตตายแหละนะโน้ตเป็นโน้ตตายนะครับทำด้วยมือซ้ายนะครับฝึกอย่างเงี้ยนะครับและทีนี้ดูจาก pattern ที่ผมให้นะครับ ปึ้งขึ้นมานะครับมันจะเป็นถ้าดูจาก pattern มือขวามันจะเหมือนเดิมคือลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลงต่อหนึ่งคอร์ดเห็นไหมฮะทีนี้ มันจะมีแต่มันจะมีไอ้เครื่องหมายกากบาทที่ผมดูดูว่ากากบาทเนี่ยมันอยู่ตรงจังหวะลงขึ้นลงตรงไหนบ้างนะครับจังหวะแรกเห็นไหมครับโน้ตเป็น และจังหวะต่อไปก็ ลงขึ้นลงเห็นไหมครับสามทีต่อจากนั้นก็จะเป็นบอร์ดเห็นป่ะลง ลงขึ้นลงแล้วกลับมาขึ้นก็จะเป็นโน้ตเป็นอีกทีหนึ่งเห็นป่ะ อ่าอีกทีนะลองดูลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลงต้องดูให้ดีว่าตรงไหนเป็นโน้ตเป็นตรงไหนเป็นโน้ตตายนึกออกไหมครับเสียงจะเป็นอย่างนี้ครับตามที่ผมเล่นลง อ่าผมจะพูดเป็นแบบจังหวะ pattern ขึ้นลงนะลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง A minor ลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลงสังเกตไหมครับว่ามันจะมีจังหวะที่มันเป็นโน้ตตายด้วยโน้ตตายเนี่ยก็คือที่มันต้องพลิกนิ้วลง แล้วกลับมาดีดขึ้นอีกทีซึ่งจะต้องเป็นโน้ตเป็นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณลง แล้วคุณต้องมาจับคอร์ดใหม่เนี่ยมันจะไม่ทันเพราะฉะนั้นใช้วิธีการล้มนิ้วล้มพลิกมือนิดเดียวลง ขึ้นขึ้นลงเห็นไหมลง เนี่ยครับทุกคอร์ดทำอย่างนี้ เนี่ยครับฝึกบ่อยๆจนจนมันชินนะครับลง ฝึกบ่อยๆอย่างเงี้ยครับจนทำได้นึกออกไหมครับทีเนี้ยมันก็จะได้เป็นลักษณะเสียงตีคอร์ดแบบที่ผมเล่นเลยนะอย่างเช่น โดดีดงลาดีโดดีดงเป็นละโดละดงโดลงตง โม นันมามนเทงโมเทงโมเทงโม เนี่ยครับฝึกอย่างเงี้ยจนมันคล่องให้ได้ก่อนแล้วคุณก็จะได้เป็น pattern ตามที่ผมบอกเห็นเกตว่ามันต้องสัมพันธ์กันระหว่างมือซ้ายและมือขวาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปร้องก่อนนะครับฝึกตามคอร์ดที่ผมให้ได้นี้ก่อนแล้วค่อยๆเล่นไปให้ได้อย่างเงี้ยนะครับนะฮะทีนี้มันจะเหลืออีกนิดหนึ่งสำหรับครึ่งห้องผมยกตัวอย่างอ่ะสมมติผมตัวอย่างคอร์ด F ไป G แล้วกันเผื่อคุณไปเจอเพลงที่มันเป็นจังหวะที่มันเป็นครึ่งห้อง เห็นไหมสมมติ F ไป G F ลง บอดบอดบอดก็คือลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลงสังเกตไหมว่ามันเหมือน pattern เดียวกันแต่แค่แทรกคอร์ดลงไปลง ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นขึ้นลง อันนี้สำหรับครึ่งห้องนะสำหรับใครที่ยังไม่เจอลงมันจะยากนิดหนึ่งลง ขึ้นขึ้นขึ้นลงนะครับเนี่ยครับฝึกอย่างเงี้ยนี่คือครึ่งห้องนะฮะมันก็จะเอาไปใช้ได้ละไปประยุกต์ใช้กับหลายๆเพลงได้แต่ผมยกตัวอย่างเพลงเนี้ยเพลงโทดีดง ของคุณสิงโตนำโชคนะครับ นะครับก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับคอร์ดพวกนี้นะครับมันเอาไปใช้ได้หลายเพลงที่เป็นแบบสไตล์อย่างเงี้ยคุณสิงโตนำโชค Groove Rider อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยก็ได้ครับนะฮะหลายๆ เพลงที่เป็นสไตล์โยกโยกเนิบๆช้าๆอย่างนี้ชิวๆอย่างเงี้ยครับใช้กันได้เยอะเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ